สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ งานฝีมือง่ายๆ โดย Yaijaa พาเพลิน วันนี้ Yaijaa มาสอนถักที่รองแก้วน้ำนะคะ ในรูปแบบของสี่เหลี่ยม หรือที่เรียกว่าโมทิฟนะคะ งาน ถักแบบโมทิฟนะคะ ไม่ยากค่ะ ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ไหมพรม4 ply นะคะ 2 สี สีอ่อนสำหรับทำตัวพื้น และสีเข้มสำหรับถักริมนะคะ เพื่อให้ตัดกัน เข็ม crochet นะคะ เข็มทองทิวลิปเบอร์ 3/0 มาลงมือกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ คล้องไหมให้เป็นวงกลม เสร็จแล้วนะคะ เริ่มต้นแถวที่1ถักโซ่3ค่ะ เสร็จแล้วให้ถัก double crochet 2ครั้งนะคะ สำหรับอักษรย่อในการทำลายนะคะ เดี๋ยวยายจะอธิบายไว้ใต้คลิปนะคะ DC ย่อมาจาก double crochet หรือพ1คอนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วถักโซ่3แล้วก็ทำ double crochet จำนวน3ครั้ง ในแถวแรกก็คือเราจะทำให้เป็น4มุมนะคะ สี่เหลี่ยม ระหว่าง ตรงโซ่ตรงมุมก็คือจำนวน3โซ่นั่นเองนะคะ โซ่3นะคะ เป็นตัวหักมุม แล้วก็ทำ double crochet 3ครั้ง เราถักมาจนถึงมุมสุดท้ายนะคะ เมื่อโซ่3เสร็จแล้วนะคะ ก็จะจบแถวด้วยการทำการเลื่อนห่วงกับหลักโซ่ 3 ที่เรา เริ่มต้นในแถวแรกนะ ในหลักแรกนะคะ SLST ย่อมาจาก slip stitch นะคะ ก็คือการเลื่อนห่วงนั่นเอง นะคะ เสร็จแล้วก่อนที่เราจะขึ้นแถวต่อไปเราจะทำการ เลื่อนห่วงมาจำนวน3หลักนะคะ SLST นะคะ เท่ากับ3ครั้งนะคะ เพื่อให้มาเริ่มต้น หลักที่1ของแถวถัดไปนะคะ ในช่องว่างนะคะ ในช่องโซ่ ค่ะ เริ่มต้นแถวที่2เหมือนเดิมค่ะ ถักโซ่3ถือเป็น1 double crochet นะคะ แล้วก็ถัก ไปอีก2 DC เสร็จแล้วก็ถักโซ่3ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น ลายที่ตรงมุมนะคะ เราจะ ใช้โซ่3เป็นลายมุมนะคะ แล้วก็ถัก3 DC เสร็จแล้วระหว่างมุมกับมุมนะคะ เราจะเชื่อมด้วยโซ่1โซ่1เสร็จแล้วเราก็จะลงไปถัก ใน มุมถัดไปที่3 DC นะคะ แล้วก็โซ่1แล้วก็3 DC ก็คือเป็นอีก1มุม เราก็จะถัก แบบนี้ไปอีก2ครั้งนะคะ คือ2มุมแล้วก็จบด้วยโซ่1เลื่อนห่วงติดกับหลักแรก ก็จบแถว2นะคะ ค่ะ เมื่อจบแถว2ค่ะ เหมือนเคยนะคะ ก่อนขึ้นแถว3ทำการเลื่อนห่วงไปจำนวน3หลักนะคะ หรือ SLST นั่นเองนะคะ เลื่อนไป3หลักเพื่อไปเริ่มต้นแถวใหม่ในช่องโซ่ที่หัวมุมนะคะ ขึ้นแถว3เหมือนเดิมค่ะ โซ่3แล้วก็ทำ2 DC นะคะ เสร็จแล้วก็ถักโซ่3ค่ะ แล้วก็ทำ3 DC นะคะ เป็นลายหัวมุมนะคะ1ลาย เสร็จแล้วสำหรับแถวนี้นะคะ แถวที่3จะมี ลายเพิ่มขึ้นตรงกลางด้านนะคะ อันนี้คือลายมุมนะคะ โซ่1ค่ะแล้วจะมีลาย 3 DC นะคะ เพิ่มขึ้นตรงกลางด้านนะคะ ตรงหลักที่เป็น โซ่1ในแถวที่2นะคะ เราจะทำ3 double crochet ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะถักโซ่1ค่ะ โซ่1แล้วเราก็จะไปทำลายหัวมุมนะคะ ก็ทำไปแบบนี้นะคะทั้ง4มุมนะคะ จนจบมุมจบแถวด้วยการโซ่1แล้วก็ทำลาย SLST นะคะ หรือเลื่อนห่วงติดกับหลักที่1ค่ะ ค่ะจบแถวที่3นะคะ ด้วยลาย SLST แล้วก่อนขึ้นแถว4เหมือนเดิมค่ะ ทำการเลื่อนห่วงไปจำนวน3ครั้งนะคะ ขึ้นแถวที่4ด้วยโซ่3แล้วทำ2 DC ลงไปเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ถักโซ่3นะคะ ขึ้นด้วยลายหัวมุมเหมือนกันนะคะในทุกแถว แล้วก็ถัก3 DC ลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับ ใน ลาย ตรง ในแต่ละด้านนะคะ ก็จะเพิ่มชุดที่เป็น3 double crochet ขึ้นมาอีก1ชุดนะคะ ก็คือจะมี2ชุด แล้วเราเชื่อมกันด้วยโซ่1นะคะ ในแถวเมื่อกี้จะมี1ชุด อันนี้จะมี2ชุด แล้วก็ถักให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ มาถึงด้านสุดท้ายนะคะ สำหรับแถวที่4นี้ก็จะเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการชิ้นงานใหญ่ขึ้น ก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวได้นะคะ โดยลายที่จะเพิ่มขึ้นก็คือในแต่ละด้านนั่นเอง ก็คือจะมีลายชุดที่เป็น3 double crochet เพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะจบแถวที่4ด้วยการทำการ เลื่อนห่วงนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะทั้ง4ด้านนะคะ เป็นลาย สี่เหลี่ยมนะคะ โมทิฟ เสร็จแล้วเราจะทำลายริมในแถวที่ 5 นะคะ ด้วยลาย Single Crochet นะคะ SC นะคะ ย่อมาจาก Single Crochet หรือถ้าเป็นคลิป เดิมๆ Yaijaa นะคะ จะใช้ตัวสัญลักษณ์ก็คือ X นั่นเอง ก็คือการควักธรรมดานะคะ Single Crochet นะคะ ก็จะทำลาย SC ไปให้รอบทั้ง 4 ด้านนะคะ แล้วก็มาเลื่อนห่วงจบกับหลักที่ 1 นั่นเอง สำหรับเพื่อนๆที่รับชมมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ ให้ช่อง Yaijaa ด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนใหม่นะคะ ถ้าชอบนะคะ กดติดตามค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของ Yaijaa นะคะ YouTube เขาจะทำการเตือนไปให้นะคะ เพื่อให้เพื่อนได้รับชมในคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้ามีการกดกระดิ่งไว้นะ ค่ะ ก็ทำไปให้รอบนะคะ ลาย X นะคะ เมื่อทำมาจนจบนะคะ ก็วิธีการจบแถวนะคะ Yaijaa จะจบโดยการตัด พอหลักสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ ก็ตัดปลายไหมเสร็จเราจะใช้ปลายไหมมาคล้องกับ หลักแรกที่เราเริ่มต้นนะคะ เพื่อให้เขาเป็น ลายโซ่ต่อเนื่องกันนะคะ แล้วเราก็ซ่อนปลายไหมเท่านั้นเองนะคะ นี่นะคะ ลายเขาจะต่อเนื่องกัน วิธีการจบแถวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนสีอีกหนึ่งสีนะคะ แล้วแต่เพื่อนนะคะ อาจจะไม่ใช้สีอ่อนกับสีเข้มในโทนเดียวกันก็ได้นะคะ เพราะอย่างตัวอย่างของ Yaijaa อย่าง ชิ้นงานที่เป็นสีชมพูก็จะใช้ตัวขอบ ตัดด้วยสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วแต่นะคะเพื่อนๆเลือกใช้ไหมที่มีอยู่ในสต็อกของตัวเองนะ เพราะว่าในแต่ละชิ้นงานใช้ไหมไม่เยอะค่ะ อาจจะเป็นเศษไหมที่เหลือในแต่ละกลุ่ม ก็ได้นะคะ เป็นการกำจัดเศษไหมไปอีกทางหนึ่งนะคะ สำหรับลายมุม อันนี้ Yaijaa จะให้ถัก 3 SC ลงในหลักที่เป็นหลักหัวมุมนะคะ เพื่อให้เขามีความ ไม่ตึงจนเกินไป เวลามุมจะได้ไม่งอนะคะ อย่าลืมนะคะ ตรงหัวมุมนะคะ ถัก 3 SC ลงในหลักเดียวกัน เสร็จแล้วในหลักอื่นๆก็ถัก แค่ 1 SC ไปโดยรอบนะคะ เหมือนกันนะคะสำหรับ แถวนี้เวลาจบ ก็ตัดปลายไหมนะคะแล้วก็คล้องไปกับหลักแรกนะคะให้เขาเป็นลายโซ่ต่อเนื่องกัน เพื่อความสวยงามของชิ้นงานในการจบแถวถ้าเป็นลาย SC นะคะ Single Crochet นะขอให้จบแบบนี้นะคะ เพื่อให้มีความสวยงามนะคะแล้วก็ซ่อนปลายไหมไว้ นะคะเดี๋ยวยายจ๋าจะทำให้ดูนะคะในการซ่อนปลายไหม เผื่อสำหรับมือใหม่หัดถักนะคะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆที่ถักเป็นอยู่แล้วก็น่าจะง่าย น่าจะทำเป็นอยู่แล้วนะคะในการซ่อนปลายไหมเราจะใช้ตัวเข็มสำหรับเย็บไหมพรมมาเป็นตัวช่วยในการสอดปลายไหมหรือถ้าเพื่อนๆไม่มีก็สามารถใช้เข็ม crochet ได้นะคะในการ ซ่อนปลายไหมแต่จะต้องเป็นเข็ม crochet ที่หัวเล็กลง กว่า หัวที่เราใช้ถักนั่นเองนะคะเพื่อความ สอดจะได้ง่ายนะคะ เสร็จแล้วค่ะสมบูรณ์แบบแล้วนะคะชิ้นงาน ทีนี้จะมาตกแต่งนะคะด้วยการถักดอกไม้ ยายจ๋าก็จะเลือกใช้การถัก ดอกไม้ด้วยสีพื้นของเขานะคะ สำหรับจำนวนกลีบที่ถักนะคะอันนี้จะถัก ดอกที่เป็นจำนวน6กลีบ ถ้าเพื่อนๆจะถัก5กลีบเพื่อนๆก็แค่ลดจำนวน single crochet ลงเท่านั้นเองนะคะสำหรับดอกนี้ยายจ๋าจะสาธิตที่จำนวน6กลีบนะคะก็จะมีการถัก single crochet จำนวน6ครั้งลงไปในห่วงวงกลมนะคะแล้วก็จะจบแถวด้วยการทำ SLST ต่อ กับหลักที่1ที่เราขึ้นต้นไว้นั่นเองนะคะ ก็เลื่อนห่วงค่ะ เสร็จแล้วในการขึ้นกลีบนะคะ ก็ไม่ยากค่ะขึ้นต้นด้วยโซ่2ค่ะแล้วก็ทำ double crochet 2ครั้งลงในหลักเดิมนี้นะคะ ปลด2ห่วงแล้วก็ค้างไว้นะคะ ปลด2ห่วงแล้วค้างไว้มี3ห่วง ปลดพร้อมกันค่ะเสร็จแล้วก็ทำโซ่2โซ่นะคะแล้วก็เลื่อนห่วงนะคะหรือ SLST ลงในหลักถัดไป เสร็จแล้วก็ขึ้นกลีบใหม่นะคะได้เลยนะคะยายจ๋าขอ ไปอย่างเร็วนะคะ ค่ะ มาจบในกลีบสุดท้ายนะคะ ก็เลื่อนห่วงกับหลักแรกแค่นั้นเองนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ ตัดปลายไหมได้เลย เผื่อไว้นิดนึงนะคะ เผื่อปลายไหมไว้สำหรับไปนำไปเย็บติดกับตัว แผ่นนะคะ แผ่นรองแก้วนะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ถักไว้ สำหรับใช้นะคะ ใช้เองหรือจะถักไว้มอบเป็นของขวัญ ให้ คนอื่นก็ได้นะคะ อาจจะถักเป็นเซตละ6สีนะคะ แล้วก็ผูกโบให้เรียบร้อยนะคะ ก็สามารถมอบเป็นของขวัญในช่วงปีใหม่นี้ก็ได้นะคะ ที่กำลังจะถึงนะ ค่ะ นำมาสอยติดแค่นั้นเองค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจนะคะ สำหรับงานฝีมือง่ายๆ โดย Yaijaa พาเพลินนะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามี ความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ Yaijaa เข้าไปอ่านแล้วก็ จะตอบ ข้อสงสัยให้นะคะ ก็นำมาเย็บติด ด้วยขั้นตอนง่ายๆค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ พอเย็บ ดอกไม้ติดก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ Yaijaa ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะ แล้วก็กดติดตามบวกกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ Yaijaa สวัสดีนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับงานฝีมือนะคะ บ๊ายบายค่ะ